ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวสเก้าหนึ่งเก้า ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งเก้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทย กับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะ กลับมาพบกันนะคะเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้ พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา มาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะ ถึงภารกิจในการดูแลช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนั่นเองค่ะ ภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบสาม สำนักงานพัฒนาภาค สี่ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ได้จัดกำลังพลนะคะ ศูนย์การเรียนรู้หน่วยโครงการฟาร์มต้นแบบโคกหนองนาโมเดล หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการเตรียมดินในแปลงผัก โดยใช้ปุ๋ยไม่กลับกองและทำซุ้มผักไม้เลื้อย ภายในศูนย์การเรียนรู้ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ในโครงการ เจ็ดสิบ พรรษา หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา เทิดไทยองค์ราชัน ณ บริเวณศูนย์การเรียนรู้ตำบลชุมพล อำเภอศรีนครินทร์ จังหวัดพัทลุงนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่ง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการส่งเสริมการเกษตรผสมผสานตามแนวทางพระราชทานเศรษฐกิจพอเพียง ในการสนับสนุนการส่งเสริมการเลี้ยงสุกรขุนขายจำนวนหนึ่งราย ในพื้นที่ของนางสุนันทาพัฒน์ทองทัพ เพื่อให้เกษตรกรได้มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์ ช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ในครัวเรือน สามารถพึ่งพาตนเองได้นะคะ ที่บ้านน้ำเลนหมู่สี่ ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สองสิบสอง สำนักงานพัฒนาภาคสอง หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดเจ้าหน้าที่ชุดปฏิบัติงานช่าง ลงพื้นที่สำรวจความเดือดร้อนของราษฎร ซึ่งทั้งนี้นะคะ ภายหลังก็ได้รับแจ้งจากผู้ประสานนะคะว่ากรณีราษฎรได้รับความเดือดร้อนจากสถานการณ์ขาดแคลนน้ำอุปโภคบริโภค ที่บ้านคำนกกกหมู่หนึ่ง ตำบลหนองแวง อำเภอบ้านแพง จังหวัดนครพนม ซึ่งจากสถานการณ์ดังกล่าวนะคะ ส่งผลกระทบให้แก่ราษฎรจำนวน สองร้อยสิบห้า ครัวเรือน หกร้อยห้าสิบเอ็ด คน เนื่องจากน้ำประปาไม่เพียงพอนั่นเองค่ะ